بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่เราต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากๆตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราก็กล่าวดุอานี้และเริ่มต้นด้วยการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวันศุกร์ เราได้มีโอกาสได้มาละหมาดวันศุกร์ นี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ศรัทธาในรอบสัปดาห์ เลยอยากให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยกล่าวสดุดีกล่าวสรรเสริญกล่าวขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจแห่งความศรัทธาด้วยหัวใจแห่งความภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้ทำหน้าที่การเป็นบ่าวที่ดีผู้ที่มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามยกตัวอย่างวันนี้ เราได้มามัสยิดมาละหมาดวันศุกร์ ด้วยความจำเป็นของผู้ชาย ด้วยความยะวาญิบเป็นฟารดูที่ผู้ชายต้องมา ละหมาดวันศุกร์ บุคคลที่อากินบาลิกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสิบห้าปีก็ได้เมื่อเมื่อมีก็เรียกความรู้สึก มีการฟันเปียกนะครับสำหรับผู้ชาย ถือเป็นฟารดูเป็นความจำเป็นที่จะต้องมาละหมาดวันศุกร์ วันนี้เราผู้ปกครองพ่อแม่ทุกๆคน เราพยายามที่จะบอกชวนลูกชวนหลาน กำชับกันเพื่อให้มาละหมาดวันศุกร์มารับการคุตบะห์ การให้ข้อคิดให้หลักการของศาสนา และการเน้นย้ำว่าสิ่งไหนที่อัลลอฮ์ได้สร้าง สิ่งไหนที่อัลลอฮ์ได้ใช้สิ่งสิ่งไหนที่อัลลอฮ์ได้ห้ามเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ ทุกคุตบะห์เป็นรุกลของคุตบะห์นั่นก็คือย้ำในเรื่องของการตักวาหรือความยำเกรงนั่นเอง วันนี้อยากจะบอกกับเราทุกๆท่านว่า ความยำเกรงนี่แหละเป็นกุญแจสำคัญ แม้ว่าเรามีความศรัทธาตั้งแต่ คลอดออกมาป้ามาเราเป็นมุสลิมเราก็เป็นมุสลิมโดยกำเนิด หรือหลายท่านพบสัจธรรมเข้าใจอิสลามเข้าใจเรื่องราวเข้าใจเทมา แม้วันนี้ อยากจะบอกผ่านพี่น้องทุกท่านที่ยังยังไม่ทราบณที่นี้เลยครับ ทุกๆคนที่ได้ติดตามรับชมอยู่ว่าวันนี้เป็นความรู้สึกดี ของพี่น้องของเรา นั่นก็คือพี่น้องชาวไทยไหม ที่สร้างกับอู เขา รู้และเข้าใจแหล่งภาษามาลายูได้ รู้จักคำว่าตัวหัน รู้จักบรรพบุรุษ แหล่งมาลายู เชื้อสายของเขาที่เขานับได้ก็คือมาจากอินโดนีเซีย แต่คนที่เขาอายุเจ็ดสิบกว่าปีแหล่งภาษาอินโดนีเซียภาษามาลายูได้คนสตูลเข้าใจดีเป็นภาษาคล้ายคลึงกันเหมือนกัน ผมเองก็เข้าใจ ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมทุกครั้งที่ไปหา เลยอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เขาเนี่ยเข้าใจว่าบรรพบุรุษเขาเนี่ยที่เขานับได้ก็คืออินโดนีเซียแต่เขานับมากกว่านั้นเขาตอบได้สิด้วยซ้ำว่าอาดัมกับฮาวาคือมนุษย์ ตอนกำเนิดของเขาบรรพบุรุษของเขาเขานับได้ แล้วเขาได้รู้จักการเปรียบเทียบ ว่าวันนี้ อาดัมและฮาวา เขารู้ว่าทฤษฎีตรงที่ว่าแพ้ไม่มีวันที่แพ้จะเกิดลูกเป็นไก่ ไก่ไม่มีวันเกิดลูกเป็น เป็ด นี่คือเขาเข้าใจว่าบรรพบุรุษมาเนี่ยก็คือมาแล้วไม่ใช่มาจากกอไม้ไผ่มาจากคนมนุษย์และบรรพบุรุษเดียวกันก็คืออิสลามนั่นเอง ที่มาที่ไปเขาเข้าใจ จนกระทั่งว่าเขาได้ปลดล็อกความเข้าใจที่ว่าชีวิตเขาตั้งแต่เกิดมา มันมีความต่างจากสิ่งถูกสร้างชนิดอื่นนั่นก็คือสัตว์ทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกนี้มีความคิด ที่สามารถแยกได้ว่านี่ถูกนี่ผิดนี่มีประโยชน์อะไรนี่ไม่มีประโยชน์เป็นหรือ ไม่ใช่เกิดมาใช้ชีวิตแต่คือจบต้องไปพบกับโลกแห่งความท่าวดนั่นก็คือโลกหน้าระหว่างสวรรค์กับนรกไม่มีใครเลือกนรกไม่มีใครต้องการหรือไม่ต้องการที่จะเข้าสวรรค์นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องทุกๆท่านว่า พี่น้องหลังจากที่เราได้ไปคุยทำความเข้าใจความศรัทธาที่เขาเกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ถูกต้อง วันนี้เขารู้สึกพูดออกมาจนกระทั่งผมนี่จำคำเยาวชนคนหนึ่งประมาณยี่สิบเก้าปี เขาบอกเขาเป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่า พ่อ เราถามความรู้วันนี้บรรพบุรุษที่อาดัมฮาวาและบรรพบุรุษจริงๆความรู้แยกแยะความชัดเจนระหว่างอัลลอฮ์องเดียว ไม่ต้องไป เหนื่อยแต่ไปหาพระเจ้าตรงนั้นไม่ใช่ไปเหนื่อยๆก็มีอัลลอฮ์องเดียวนะมีตัวหันคนเดียวกันอาทันเดียวกันองค์เดียวกันที่เขาพูดถึงเขาบอกว่าความรู้ที่เขาได้รับ เขาบอกเขาเกิดมาณตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่เขารับรู้เขาไม่เสียชาติเกิดเขาใช้คำนี้เลย นี่คืออยากจะบอกกับพี่น้องว่า ความรู้ที่เข้าถึง และก็ความถูกต้องจนก็เกิดความตักว่า ด้วยคำสอนที่ต้องศึกษาทำความเข้าใจหนังสือการบอกกล่าวความรู้ความเข้าใจ ที่เราเองมุสลิมเดิมหรือมุสลิมใหม่ที่เขาพึงศรัทธา พึงกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ ก็ต้องเพิ่มเติมว่าเอออันไหน ที่อัลกุรอาน ที่อิสลามท่านรอซูลได้สอนได้นำพาได้นำมาเป็นแบบฉบับแบบอย่างให้กับเราเราก็ปฏิบัติตามสิ่งไหนที่ว่าได้ถูกห้ามไว้ท่านนบีได้พูดถึงและก็หลีกเลี่ยงห้ามเอาไว้เราก็จะห้าม นี่คือกรอบของความตักวานั่นเองเลยอยากจะบอกกับพี่น้องว่านี่คือ วิถีชีวิตของผู้ศรัทธา และก็วิถีของมนุษย์ด้วย ว่าสายทางมันมาเหมือนกันที่มันแยกออกจากกัน เราก็ต้องพยายามจะจูนทำความเข้าใจด้วยฮิกมะห์ด้วยวิทยาปัญญาด้วยช่วงเวลาสถานที่และจังหวะโอกาสที่เหมาะสมเราเลยอยากจะบอกกับพี่น้องว่านี่เป็นหน้าที่ของเราผู้ศรัทธามุสลิมเดิมหรือมุสลิมใหม่หรือทุกๆคน เราต้องทบทวน ที่มาที่ไปเรามาจากไหนเราอยู่ที่นี่เพื่ออะไรแล้วเราจะไปไหนนี่คือคำถามที่เราต้องถาม ทุกช่วงเวลาแล้วหาคำตอบด้วยความยำเกรงด้วยความตักว่าด้วยหัวใจแห่งการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น และก็วันนี้ผมได้ยกอายะห์หนึ่งที่อยากให้เป็นข้อคิดว่าชีวิตของเราเนี่ย เราจะทำธุรกิจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ถ้าเล่นเรื่องธุรกิจทำบังกะโล หนึ่งขาขาย ทำธุรกิจโรงแรม ทำธุรกิจส่งออกทำธุรกิจขนมไปเล่ไปสวน นั่นคือธุรกิจในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเพื่อเอาเงินส่วนนั้นแหละมาหาปัจจัย มาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวและก็ ให้กับคนอื่น นำเงินปัจจัยของเราเนี่ยเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราบนโลกนี้ นี่คือวิธีปกติ แต่เรายังไม่เคยเข้าใจ ในหลักการหนึ่งแต่อยากจะทบทวนผมเองอยากจะทบทวนพี่น้องอยากจะให้รับรู้ ว่าเราควรจะทำธุรกิจกับอัลลอฮ์ ด้วยวิถีชีวิตที่เราทำอยู่เนี่ยด้วยอายะห์กว่าอายะห์นี้ทองได้ทองพี่น้องเข้าใจได้เข้าใจมันไม่ได้ยาวมากอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะอัชตะรอมินัลมุอ์มินีน แท้แท้จริงแล้วนะ อัลลอฮ์ได้ซื้อพี่น้อง เราที่ค่ายมาทำไงนี่อัลลอฮ์ซื้ออัลลอฮ์ทำธุรกิจกับเราอัลลอฮ์ใช้กับอิสตารอ ไม่ถึงเป็นการซื้อตามหลักทรัพย์เดิมเลยเป็นการซื้อซื้อซื้อผู้ศรัทธาทั้งหมดเลยผู้ที่มีความศรัทธาแล้วคนที่ไม่ศรัทธาที่ยังยังไม่ซื้อที่ ยังไม่เข้าธุรกิจกับอัลลอฮ์ที่ แต่เมื่อเราเป็นผู้ศรัทธาแล้วต้องย้ำกับเราเองว่าอัลลอฮ์ซื้อแล้วซื้ออะไรจากเราเอาผู้ศรัทธา ชีวิตของเราทั้งหมดผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ซื้อแล้ว ว่าอัมวาละฮุ และก็ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่บนหน้าแผ่นดินที่ว่าเราค้นคว้าที่อัลลอฮ์ให้มาจากทรัพย์สินที่เป็นพื้นดินที่เราทำธุรกิจขึ้นมาทั้งหมด ที่เป็นเป็นที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งที่เราทำธุรกิจมาบนหน้าดุนยา อัลลอฮ์ซื้อชีวิตของเราแล้วทรัพย์สินของเรา ด้วยบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ ด้วยสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องจำแค่นี้ ว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่มนุษย์มาซื้อได้ ใครที่ยังเบี้ยมาซื้อชีวิตของเราได้เอาเบี้ยมาซื้อศักดิ์ศรีของเราได้ ไม่ว่ามุมไหนก็แล้วแต่มุมคอร์รัปชันมุมสินบนมุมอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการเบี้ย เราต้องการดีว่าบางทีเขาบอกว่ามีเบี้ยแล้วซื้อได้หมดดูเนี่ยนี่ชีวิตคนก็ซื้อได้ เราก็ปลอมค่า แต่ได้เบี้ยมา มากๆหรือเบี้ยมาฮีกับมันเลย นี่คือเรา ไม่มีศักดิ์ศรีเลย ก็อยากจะให้ศักดิ์ศรีวันนี้นี่เรามาทบทวนว่าเราขอทำธุรกิจกับอัลลอฮ์ดีว่าอัลลอฮ์บอกว่าในกว่าในหนึ่งพันสี่ร้อยปีเลย ไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้ตอนนี้เพิ่งเข้าใจตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ ปักตัวเองย้ำตัวเองว่าต่อแต่นี้ไปแล้ว เราทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่บนดุนยานี่เราต้องนึกถึงว่าทุกอย่างที่เราอยู่ทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดชีวิตที่เรามีทั้งหมด เราขอขาย ในฐานะที่อัลลอฮ์ขอสื่อสร้างเรามาเลยสื่อเราลาว สื่อด้วยส่วนสวรรค์ ส่วนสวรรค์มีไรส่วนสวรรค์มีทุกอย่างที่เอาเลยถ้าโวย สบายไม่มีกับมนุษย์ยึดมีแต่บายทั้งที่ต้องการอะไรได้หมด ไม่ต้องลงรายละเอียดพี่น้องนึกภาพเองได้นี่คือสวนสวรรค์ ก็อยากจะฝากว่าวันนี้ ย้ำให้แน่น ว่าที่เราอยู่เราค่ายแล้วเราไม่ค่ายกับมนุษย์เราไม่ค่ายกับวัตถุเราไม่ค่ายกับใครชีวิตของเราทรัพย์สินของเราก็เช่นเดียวกันเราค่ายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ค่ายและทำเรือทำทุกอย่างในชีวิตของเรา ทรัพย์สินของเราไปในหนทางของอัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์ใช้ทำปันปรือนะเบียร์ของเราทรัพย์สินของเราใช้ในหนทางของอัลลอฮ์ทางที่ดีที่อัลลอฮ์ใช้ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนี่แหละถือว่าเราได้ขาย ชีวิตของเราทรัพย์สินของเรา กับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ให้ไรพี่น้อง ผลตอบแทนคือสวนสวรรค์สุดยอดมากๆใครไม่เอา ผมว่าไม่มีใครไม่เอาเมื่อเอาแล้วเนี่ยทุ่มพี่น้องทุ่มต้องทุ่มหมดหมดหน้าตัก เพื่อให้ได้มาถึงธุรกิจนี้เพื่อให้ได้มาถึงผลกำไรคือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากฝากประเด็นนี้ไว้ เพื่อเป็นหลักให้กับชีวิตของเราเรากำลังทำธุรกิจกับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นะครับและสุดท้ายอยากจะฝากอีกหนึ่งหะดีษที่ผมทุกโอกาสที่ได้มีโอกาสได้คุตบะห์จะนำหนึ่งอายะห์หรือบางส่วนของอายะห์เพื่อเป็นแง่คิดว่านี่คืออัลกุรอาน ธรรมนูญชีวิตที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากอีกหนึ่งก็คือหนึ่งหะดีษ ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อตอกย้ำว่าผมเองพี่น้องเองเราตามอัลกุรอานตามซุนนะห์ตามหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดเราจะอยู่ถูกทางอยู่ตรงจุดและก็เดินไปในรองที่ถูกต้องและหวังว่าสวนสวรรค์เป็นของเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์ มินฮุสนิลอิสลามมารอิตารกุฮูมาลายะนีฮิ ส่วนหนึ่งท่านนบีบอกส่วนหนึ่งจากความดีแห่งอิสลาม ส่วนหนึ่งของอิสลามเรานี้ ส่วนหนึ่งนะพี่น้องหรือส่วนมากแล้วแต่การอธิบาย ก็คือการละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ไร้สาระในชีวิตของเรานี้มีมาก ขอให้เราได้เตือนตัวเราเองแค่มือถือเปิดมาบางทีเราไม่ทันอ่านดูอา แต่เราเล่มือถือแล้วว่างในเปิดเล่ข้อความที่เราเป็นธุระเราอยากรู้สิ่งอื่นกับผ่านมาก็เป็นสิ่งไม่มีประโยชน์ไร้สาระเลย การเล่คำพูดบางทีเราที่อยู่ในไร้สาระเลยมันก็หลุดไปออกนอกกรอบไปปนไปเลินมั่งเล่นมั่งนุกมั่งตามภาษามันก็ออกสิ่งไร้สาระแต่เราต้องตีกรอบว่าส่วนหนึ่งของเราของผู้ศรัทธาของอิสลามมันที่เราอยู่ว่าเราเป็นมุสลิมเราเป็นคนอิสลามนะเราต้องละทิ้ง สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ไร้สาระแล้วเราจะรู้สึกว่านี่คือความสวยงาม ของอิสลามของการที่เราเป็นมุสลิมการที่เราอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าอิสลามนั่นเองขอฝากทั้งตัวผมและก็ตัวพี่น้องเพื่อให้เป็นข้อเตือนใจสำหรับเราได้ทำธุรกิจกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์สื่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราด้วยส่วนสวรรค์ที่เป็นผลตอบแทนให้กับเราทุกคน และการเราพยายาม ละทิ้ง พยายามออกห่าง พยายามเบรกตัวเองจากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และก็สิ่งไร้สาระนี่คือคุตบะห์ที่มาจากอัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งไหนที่ผมพูดไปโดยภาษา โดยสิ่งที่ผมสื่อสารไปไม่ถูกต้องทำให้พี่น้องไม่สบายใจก็เข้ามานะครับเพราะว่าสิ่งนั้นมันเกิดมาจากความบกพร่องของการเป็นผู้ศรัทธาที่มันเกิดจากการที่เราต้องอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานะครับถ้าหากสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ที่มันเป็นแก่นสารที่มาจากอัลลอฮ์ที่เรายึดจับและเรายึดมั่นไว้ให้ใน ฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาเราก็ยึดมั่นจนลมหายใจสุดท้ายแล้วสุดท้ายเราจะไปเราจะโยกันในสวนสวรรค์ที่ถาวรในโลกหน้าด้วยกันอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะลซีมลีว لكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.